เหมือนเดิมครับชุดแดงเดือด กับเหยื่อละหนึ่งนะครับโอ้ my god ขอกน้ำแบบใสเลย โดน ไม่มีผู้ โดน เรียบร้อยครับ แต้มสาม เรียบร้อยครับมีปลาเฉย สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับชุดแดงเดือด ลองดูครับบริตกปลามานี่ เกือบอาทิตย์ครับเพราะว่ามันแดดแห้ง ก็เลยบ่ไปไสมาไสเลยครับ ไม้ก็มีแต่ไม้เก่าๆนี่แหละครับตีไปตีมาอยู่นี่แหละ ต้องลองดูนะครับ กับเหยื่อละหนึ่งนะครับโอ้ my god พวกรอกพวกขั้นพวกสายนี่ถ้าอยากได้ไปเข้าไปในช่อง TikTok ไหนครับ มันจะทำคลิปแล้วก็ปักตะกร้าไว้ในคลิปนะครับไปหาดูเลยครับอยากได้อะไรใส่เอาเลย ใส่ดีครับดีมากๆ โอ้ไปแบบสวยอ่ะติดของ ไปดีนะแต่ว่าไปติด ตุ่มสวนเนี่ย หน้าตุ่มจริงๆนะอยู่ไอ้ ขอกน้ำแบบใสเลย โดน เรียบร้อยครับ เกือบไม่ได้ตัวนะครับเนี่ย กัดรอบแรกมาโดนกัดซ้ำอีกครับก็ได้ซับเลยกัดแล้วก็ดึงลงไปเลยนะครับปลาไม้นี่กินแปลกจัดเลยกินแบบระแวงแฮง นี่ครับ เต็มแหละ ใส่สองสามขีดเนี่ยสองขีดครับ โดนจนได้ มา มันนั่นตัวเดียวปลายแตกแล้ว แต่ละไม้น้ำสดใสเลย โอ้โห อืม หัวตื่นหัวตื่น ไอ้ป้อมกัดครับ กัดจะเต้นหวงเขาหวงมันจะติดแต่นาย โอ้ติดแต่พวกหวงเลยที่เหลือ เขาก็ใส่เบ็ดนะครับ เหมือนตามออกมานะเมื่อกี้ น่าจะเครื่องเหยื่อ เรียบร้อยครับ ย่ำพักหนึ่ง แต้มที่สอง บินมาเลย เรียบร้อย ตีเลาะริมนะครับปลามันโดด อุ้ยบ่โดนอีหลีแต่กัดบ่โดน ไม่เดียวเลย ให้ไม่เดียวเลย ใส่ซ้ำเมื่อกี้อะมันพูดใหญ่กว่านั้นเลย ตูม บ่เอา หายเลย หายเดียวรู้เรื่อง ดีที มาเดล่านี่ครับ คงฟูโคตรดีอ่ะ หกกับบ่โดน ปลาหน่อย เสียงมันก็นิ่มจัด มันไม่เสียงเลยครับ ดูอีกที นี่ โมเดล่านี่ครับ คงฟูโคตรดีอ่ะ นั่นกัดบ่โดน ปลาหน่อยครับ ถ้าสนใจก็ลองเลื่อนคลิปหาดูครับ ผมปักไว้ในคลิปนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้จะบ่ปักตะกร้านะ เพราะว่าปักตะกร้าแล้วมันบ่ขึ้นฟีดนะครับ ก็เลยบ่ค่อยปักตะกร้า เราขั้นนี้ดีจัดเลยครับบอกเลย ชุดนี้แหละ ผมก็ปักไปหลายคลิปอยู่ลองหาดูครับ อืม แต่ว่าในชีวิตจริงแต่คนมาตกปลาเขาจะ ล่าหมดทุกคนครับผมยังล่าเลย ตัวนี้ตีเบิ่งครับว่ามันคุมฟูดีจัด อืม ไม่มีฟู โดน เรียบร้อยครับ แต้มสาม เรียบร้อยครับมีปลาเฉย เห็นไหมครับ เทหลอกให้เบิ้งซื้อๆได้ครับนี่ ปกติก็จะบินนะครับแต่จังหวะมันบ่ได้ครับซ้ายมันย้อนเกินไป มันเลยบ่บินนะ ก็โอเคครับนานาพ่อครับ มือนี้ตกปลาแค่สามหมายครับในทุกหมายเลยถือว่าหมานจัดเลย นี่ไม้นี่นะมีแค่นี้แหละครับสามสี่ไม้ผมที่ผมไป พอไปเรื่อยมันก็บ่ค่อยกัดครับแล้วก็บัว นี่แหละก็ได้บ่ไปต่อครับสามแต้มถือว่าได้ผลงานดีครับหมานแล้ว เนี่ยแรงเดือดแรงเดือด คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ น้องใช้งานก็เปิดเบรกไว้ครับเดี๋ยวเบรกจะติด